พี่นุชสวัสดีครับพี่นุชสวัสดีครับพอดีว่ามีลูกค้าเราอยากได้ข้อมูลปลาคาร์ฟนุชพอให้คำแนะนำได้ไหมฮะ
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ
อ่า
ค่ะ คือปลาคาร์ฟอะมันจะมีอยู่จริงๆก็คือสองแบบ ปลาคาร์ฟหางยาวกับปลาคาร์ฟหางสั้น
อืม
หางยาวอะค่ะเขาก็จะมีชื่อเรียกอ่าปลาคาร์ฟจักรพรรดิ
อ่า
ปลาคาร์ฟโชกุน
อ่า
butterfly carp
อ่า
ทั้งหมดทั้งมวลในสามสี่ชื่อเนี่ยก็คือคาร์ฟหางยาวเรามีค่ะ
เรามีไหม อ๋อเรามีเหรอฮะเริ่มจากตรงนี้เลยฮะอ๋อเป็นหางยาวอันนี้เราจะเริ่มจากหางยาวใช่ไหมครับ
เรามีเรามี ใช่
อ๋ออันนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อายุ อันนี้ประมาณห้าเดือนค่ะ
อ๋อห้าเดือน
คือปลาคาร์ฟหางยาวอะค่ะเขาจะโตช้ากว่าปลาคาร์ฟหางสั้น
อ๋อ
ค่ะ คือหางยาวอะเวลาเขากินเนี่ยสารอาหารมันจะต้องไปเลี้ยงครีบเลี้ยงหางมันก็เลยทำให้ตัวเขาอะโตช้ากว่าปลาคาร์ฟหางสั้น
อืมครับแล้วอย่างลายลายลายของเขานี่มีชื่อไหมฮะเป็น
ค่ะ ลายลายมีชื่อเรียกค่ะ
อ่ามีชื่อเรียกไหมครับ
ลายจะมีชื่อเรียกค่ะถ้าเป็นขาวแดงอะค่ะก็คือโคฮากุ
อ่าขาวแดงที่เราเห็นนี่โฮฮากุ
ใช่เป็นปลาปลาสองสีค่ะจะเป็นสีขาวสีแดงหรือขาวส้มอย่างเงี้ยค่ะก็คือโคฮากุตัวที่ที่เป็นส้มเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มปลาดอยหรือปลาหนังปลาคาร์ฟจะมีสองแบบนะอ่าในเรื่องของผิว
อ่า ครับ ปลาหนัง อ่า
ผิวเขาจะมีเป็นแบบมีเกล็ด
อ๋อ ครับ
มีเกล็ดก็คือทั่วไปที่เราเรียกปลาหนังหรือว่าปลาญี่ปุ่นเรียกดอยเสือค่ะดอยก็คือเป็นความเนียนของผิวเนี่ย
ครับ อ่า
เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยจะไม่มีเกล็ดนะเป็นผิวล้วนๆ
ไม่มีเกรดอ๋อเดี๋ยวนะผมเข้าใจแล้วก็คือจะมีแบ่งเป็นหางสั้นกับหางยาว
อ่าเป็นผิวล้วนอืม ใช่
ใช่ไหมครับแล้วก็มีแบ่งเป็นผิวหนังคือมีเกล็ด
ปลาหนังกับปลาเกล็ด
กับปลาปลาหนังกับปลาเกล็ดปลาหนังนี่คือปลาดอยสึ
ใช่ปลาหนังคือดอยสึ
อ๋อมีวิธีแยกอย่างนี้อีกนะฮะ
อืม ใช่
แล้วอย่างระยะห้าเดือนนี่สินสอดน้องยังไงอะครับพี่
อันนี้หนึ่งใบแดงค่ะ
หนึ่งใบแดงเท่านั้นเองโอ
หนึ่งใบแดงหนึ่งใบแดง
้ บางคนจะเข้าใจผิดมาตลอดว่าปลาคาร์ฟเนี่ยจะจับต้องยากจริงๆหนึ่งใบแดงเราก็เริ่มต้นรับน้องไปได้แล้ว
รับไปได้แล้วค่ะ
อ๋อ
เรามาดูนะอย่างอันเนี้ยห้าเดือนเนี่ยประมาณสิบถึงสิบห้าเซนนะ
อาสิบถึงสิบห้าเซนห้าเดือน
สิบถึงสิบห้าเซน
ครับ
สิบห้าเซนนี่คือแบบรวมหางและสิบถึงสิบห้าเซนแต่ถ้าเรามาดูห้าเดือนของที่เป็นตัวปลาคาร์ฟหางสั้น
รวมหางอ่ารวมหางด้วยเวลานับ สั้นอ่าครับ
เราจะเห็นนะเขาจะไปไซส์อยู่ประมาณแปดนิ้วค่ะประมาณยี่สิบเซนละ
คือใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
อ๋ออ๋อคือยังไงทำไมถึงแบบว่าห้าเดือนของเขาทำไมถึงใหญ่กว่าครับเป็นที่สายพันธุ์เหรอครับ
ที่ที่พี่บอกว่าที่พี่บอกว่าใช่ปลาคาร์ฟหางยาวเนี่ยคือสารอาหารต้องไปเลี้ยงครีบเลี้ยงหางใช่
อ๋อ ไปเลี้ยงหา งอ๋อผมเข้าใจละ
การเจริญเติบโตเขาก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะก็จะไปเน้นเติบโตที่หางเนี่ยพอเวลาเป็นปลาคาร์ฟหางสั้นกินกินเก่งโตไว
อ๋อ ก็คือไปโตตามเนื้อตามอะไรถ้าเป็นหางสั้นถ้าหางยาวคือสารอาหารเนี่ยไปเลี้ยงหาง
ใช่ใช่ ไปเลี้ยงครีบเลี้ยงหางเราจะไปเร่งเร่งโตเขามากไม่ได้เดี๋ยวหางเขาไม่ยาว
อ๋อแล้ว ไม่ยาวอ๋อแล้วแล้วอย่างนี้พูดถึงถ้าความนิยมอะครับพี่หางสั้นกับหางยาวไหนนิยมกว่ากันครับ
อืม จริงๆความนิยมโดยโดยหลักที่มาจากญี่ปุ่นก็คือหางสั้น
อ๋อหางสั้นนิยมกว่า
หางสั้นเป็นที่นิยมมากกว่าค่ะ
แล้วสินสอดสินสอดอย่างหางสั้นเนี่ยฮะแบบ
หางสั้นตัวเนี้ยเอ่อ สองใบแดง
ห้าเดือนเท่ากันอ๋อห้าเดือนเท่ากันแต่หางสั้นจะสองใบแดง
สองใบแดงอันนี้ปลาคัดเกรดอืม
อ่าหางยาวหนึ่งใบแดงอ๋อเป็นปลาคัดเกรดโอ้แต่สวยนะเนี่ยพี่ ครับแล้วอย่างถ้าเราอยากจะไปดูแบบไซส์ที่แบบว่าใหญ่สุดเลยอย่างเงี้ยพี่มีไหมทางเรามีไหม
ใหญ่ใหญ่สุดนี่ค่ะเดี๋ยวดูด้านในได้
อ่าดูด้านในนะคะอ่าตามตามพี่ตามพี่นุชไปเลย
มาเลยค่ะตามมาเลย ใหญ่ๆอะค่ะก็คือที่ของของเราอะจะไม่ได้เอาแบบไซส์ใหญ่มากมาลง
อ๋อ บ่อไหนครับบ่อนี้หรือบ่อนี้
จะมีสามบ่อนี้ที่อ่าสามบ่อนี้ที่จัดว่าเป็นไซส์ใหญ่
บ่อไหนฮะ อ๋อสามบ่อเลย ไซส์ใหญ่อุ้ย
ไซส์ใหญ่
น้องมีหนวดด้วยอันนี้
มีหนวดมีหนวด
น้องเล่นกล้องน่าดูเลยอ่ะ
มีหนวดมีหนวดอยากย้ายบ้าน
<laughs> อยากย้ายบ้าน
นำ present ตัวเอง
อ่ะ โอ้น้อง present ตัวเองเนาะ
present ตัวเองค่ะอยากย้ายบ้าน
อ่าครับ อันนี้คืออันนี้ใหญ่สุดแต่ความจริงคือสามารถไป
อ่าไปต่อได้อีกใช่เพราะว่า
ต่อกันนี้ดีอ๋อไปต่อกันนี้ได้อีก
อันเนี้ยน้องเขาอะค่ะจะแค่ขวบกว่าๆเกือบเกือบสองขวบอยู่ประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อขวบกว่า
ขวบกว่าขวบกว่าอันเนี้ยเป็นปลารุ่น
อ๋อปั๊ม
เป็นปลารุ่นเป็นปลาแบบปลาหนุ่มปลาสาวอย่างนี้ก็ได้ถ้าเทียบเป็นคนเนาะที่จะบอกว่าถ้าเราจะไปเลี้ยงไปทำพ่อแม่พันธุ์เขาก็วางไข่ได้นะคะ
อ่าเป็น อ๋อวางไข่หนึ่งหนึ่งหนึ่งขวบก็ไวได้วางไข่ได้แล้ว
วางไข่ได้ ใช่วางไข่ได้แล้วค่ะ
อันนี้ประมาณกี่เซนนะครับพี่
ประมาณสี่สิบห้า สี่สิบห้าห้าสิบอยู่ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณห้าสิบเซนนะฮะและอย่างสินสอดน้องอย่างอย่างไซส์หนึ่งหนึ่งขวบเนี่ยฮะ
อ่าไซส์หนึ่งขวบไซส์ big grade ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่สามใบเทา
อ๋อสามใบเทาอ่าแต่ก็คือเอาไปเป็นจริงๆเอาไปแบบเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เลยเนอะพูดถึงก็ก็คุ้มเนาะ
ค่ะ ไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วอย่างเนี่ยผมสงสัยนะและอย่างน้องสีทองเนี่ยฮะเขามีชื่อเขาเรียกชื่อลายอะไรครับเนี่ยน้องสีทองตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ สีทองสีทองสีทองจริงๆมันจะมีละทองหลายแบบนะแต่ทองตัวนี้จะเป็นสีบอลค่ะ
อ๋อ
จะเป็นบอลทองและผิวตะข่ายตัวนี้จะเป็นคูชกุ
อ๋อเป็นบรอนซ์ คุชกุผิวตะข่ายเนาะบอลทองอ๋อ
ใช่อันนี้เป็นคินคูชกุ เนี่ยอย่างจะมีจะมีเป็นบอลเทาเข้มๆหน่อยอ่าเนี่ย
โอ้ เอาบอลเทาก็มี ก็คือถ้านิยมนี่ก็จะเป็นสามสีนี่จะนิยมกว่าประมาณนี้ไหมครับ
ใช่อันนี้ก็เท่ๆนะ
อ่าโอ้แต่อันนี้อันนี้เอออันนี้เท่อันนี้อันนี้เป็นบอลเงินใช่ไหมฮะ
อืมเท่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นบอลสไตล์แบบพวกบอลเทา
โอ้โอ้โอ้
metallic อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องเหมือนมังกรเลยอ่ะ <laughs> น้องไม่เหมือนปลา
<laughs> ตัวเนี้ยตัวเนี้ยชื่อญี่ปุ่นเขาจะเป็นคินคาบุโตะ
คินคาบุโตะเหรอฮะ
ใช่
ทำไมถึงชื่อนี้อะครับพี่
ชื่อนี้อันนี้เป็นชื่อสายพันธุ์จริงๆเขา
เอาเป็นชื่อสายพันธุ์เลย
เขาเขามีเยอะมากค่ะมีเป็นร้อยร้อยที่ที่เรียกใช่ใช่ใช่ค่ะอ่ะอย่างบ่อเนี้ยเราจะเห็นมีทั้งใหญ่มีทั้งเล็ก
อ๋อเขา แยกกันเป็นเป็นร้อยสายพันธุ์ให้เรียกเลยใช่ไหมครับ อ๋ออุ้ยแล้วอย่างอุ้ยสีดำนี่มีด้วยเหรอครับพี่
คือ คือ มีมีค่ะสีดำคือคาราซึกอยค่ะ
คาราซึ
คาราซึกอยใช่
คาราซึกอย
ใช่
อู้อันนี้เข้าท่าอันนี้เท่อะสีดำอะ
คือสีดำถ้าเป็นฮวงจุ้ยนะคะคนลูกค้าคนจีนนิยมมาซื้อติดไว้บ่อละตัวเขาจะบอกว่าเอาไว้ดูดสิ่งไม่ดี
ครับ อ๋อไว้บอกละตัว อ่าอ่าอันนี้คือความเชื่อของเขาคนจีนจะอ๋อ
อ่าประมาณนี้คือความเชื่อใช่แล้วก็ที่เหลือเขาก็จะลงเป็นสีสีส้มแดงขาวแดงสีเหลืองก็เป็นเงินทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือตามหลัก
เป็นสีอื่นๆ อ๋อ อ๋อที่เขาเลี้ยงก็จะต้องมีติดหนึ่งตัวเหมือนแบบเป็นเป็นศาสตร์ของเขานะฮะอ๋ออย่างนี้เหรอครับ
เนี่ยเนี่ย เนี่ย ใช่ใช่ใช่เขาจะมีไล่ให้เลือกอืม
อ๋อมีอะไรให้เลือกผมขอขยายหน่อยอ่า
อย่างที่ที่บอกว่าเจ้าดำเจ้าดำใช่ไหมเจ้าดำเป็นตัวเนี้ย
เดี๋ยวนะขออนุญาตครับ
เจ้าดำมันเป็นกลุ่มปลาจ่าฝูง
อ๋อเป็นปลาจะอ๋อปลาจ่าฝูงจะเป็นอ่าสีดำ
ใช่เจ้าดำเป็นกลุ่มปลาจ่าฝูง
กลุ่มปลาจ่าฝูงพูดถึงเนี่ยถ้าสมมติเคยใครอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับปลาคาร์ฟนี่มาปรึกษาพี่นุชก่อนมารับน้องไปได้เลยใช่ไหมครับ
ยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีมากๆเลยมาได้เลย
อ่า งั้นพิกัดนี่เลยผมชี้พิกัดให้เลยคุณจำไว้เลยนะหน้าแม่ค้าจากหน้าแม่ค้าสวยๆแล้วนะคุณดูป้ายไว้เลย
ค่ะ
ปึ้งลุงเผือกปลาคาร์ฟนะลุงเผือกปลาคาร์ฟ อ่าแคปไว้ก่อนแคปไว้ก่อนพูดถึงมีเบอร์ติดต่อไหมครับพี่
มีค่ะ
ครับผม
อ่า อ่าอันเนี้ยจะมีในทั้ง TikTok แล้วก็ TikTok Facebook เนาะ
อ่า
ได้หมด
มีแบบว่าให้ลูกค้าเอาไปแคปไหมฮะ อ่านี่เลยนี่เลยเดี๋ยวคุณแคปทางท้ายคลิปนะคุณแคปทางท้ายคลิปนะเดี๋ยวเราจะไปอ่าแปะข้อมูลติดต่อไว้ในคอมเมนต์ข้างใต้นะจ๊ะร้านลุงเผือกปลาคาร์ฟนะครับพิกัดตลาดปลาเจเจมอลนะครับห้อง
อื มอ่านี้เลย
เอช ศูนย์ ห้า และ เอช ศูนย์ หก นะจ๊ะ
ติดลานจอดรถเลย
อ่านี่คุณจำง่ายๆเลยนี่พี่นุชแนะนำเลยมาลานจอดรถคุณจอดรถปุ๊บคุณเจอร้านเขาเป็นร้านแรกเลย นี่พิกัดง่ายๆนี่คือลานจอดรถคุณจอดรถเสร็จปุ๊บคุณเจอร้านเขาร้านแรกเลยร้านนี้นะ ร้านลุงเผือกปลาคาร์ฟนะจะเจอกับพี่นุชนะครับยังไงรีบแวะกันมานะ ขอบคุณมากนะครับพี่นุช
ขอบคุณค่ะเนี่ยเราก็จะแพ็คให้อย่างเงี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ อ่า
เดินทางไม่ต้องห่วงนะคะ
อ่าเราคือแบบว่าเราสามารถแพ็คส่งได้ด้วย
เขาอยู่ในถุงใช่เขาอยู่ในถุงได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแค่ห้ามร้อน
อ๋อ
ลูกค้าเนี่ยเอาไปขึ้นรถขับไปต่างจังหวัดไปเหนือลงใต้ได้หมด
ก็คือมารับน้องไปเลี้ยงเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าน้องจะไม่ปลอดภัยพี่นุชแพ็คให้เลยอยู่ได้เลยยี่สิบสี่ชั่วโมงขึ้นเหนือลงใต้ได้หมดนะครับ
ไม่ต้องห่วง ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ไปไกลๆก็คือให้แจ้งพี่ได้เลยอ่าพี่จะจัดออกซิเจนแบบเต็มแม็กอะไรเข้าไปให้
อ่า เต็มแม็กให้เลยอ่าขอบคุณมากนะครับพี่นุชแล้วยังไงเดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับ
ค่ะ
อี พี หน้าเราจะไปปลาร้านไหนกันนะครับกดติดตามไว้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับพี่นุชขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ